สวัสดีครับผม พบกันเช่นเคยนะครับผมกับร้าน 43 Motobike นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว ตัวนี้เลย ตัวเด็ดนะฮะเป็น Open Swap ก็คือพี่น้องหลายคนให้อยากให้ทำรีวิวตัวนี้มากก็คือ ID Rocket ครับ นี่ผมได้มาแล้ว นะฮะตอนนี้ผมได้มาทั้งหมด สาม สีนะครับ รีวิวเท่าที่เราได้มาแล้วกันเนาะโอเค มาลุยกันเลย นี่นะครับ บอกราคาก่อนครับตัวนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมเปิดไพรสุดๆส่งฟรีทั่วประเทศอ่าในกล่องก็จะมีเป็นถุงผ้านะฮะเป็นถุงแบบเป็นกระเป๋านะ แล้วก็จะมีชิล แถมให้เป็นชิล เนี่ยฮะ bubble แถมให้หนึ่งอันนะครับ แล้วตัวอันนี้ชิล bubble เนี่ยตัวนี้มันจะเป็นชิลอ่า smoke light smoke นะ เดี๋ยวผมจะ ทำสีให้ดูว่าสีมันเป็นเฉดประมาณไหน มาเรามาลุยกันนี่ นี่นะครับนี่ ก็จะมีถุงผ้าถุงถุงพลาสติกห่อให้หนึ่งอัน โอ้โห สวยงาม ใครสายคลาสสิกนะ จัดไปได้เลย นะครับ ตัวนี้ ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น นี่ มีทั้งหมดนะครับ ไซส์นะฮะ เป็น M เอ้ย เป็น S M L แล้วก็ X L ครับผม ตัวนี้ นี่สวยงาม นี่นะฮะ วิธีเปิดตัวนี้ก็เปิด เปิดปุ่มนี้ปั๊บอ่า แล้วก็กด จึ๊บ อ่า นี่ฮะ แข็งแรงนะ ใช้ได้เลยแหละ เนี่ย งานดีอะครับ บอกเลย นี่สุดๆนะฮะ สวยงามฮะ Rocket ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ส่งฟรีนะครับ ทั่วประเทศเลย แล้วก็ ในภายในกรุงเทพนะฮะ เราก็มีส่งบริการส่งฟรีคือ อ่า ไม่ว่าจะเป็น Grab Bike หรือว่า Lalamove อะไรเราส่งฟรีหมดนะฮะ สวยงาม โอเค เดี๋ยวเรามาลุยกัน ตัวนี้ก็คือเป็นสี Tricolor นะฮะ ก็จะเป็นสีขาว แล้วก็จะมีแซมตัวฟ้าน้ำเงินแดง นี่สวย อีกสีหนึ่งนะครับ ไปเลย ก็คือสีนี้ นี้ดีกว่า นี่ อันนี้ออกจะเป็นสีกรม นี่สวยจริง นี่เป็นสีด้านนะฮะ สีกรม แล้วก็มันจะตัดกับชิลมากเลยฮะ เพราะว่าชิลเนี่ยเขาให้มาเป็นสีนี้ฮะ เป็นไงฮะ ว้าวไหม ว้าวไหมครับ นี่เป็นไงฮะ พันเก้าร้อยเก้าสิบ ถูกเวอร์ <laughs> บอกเลย บอกเลยฮะ ถูกเวอร์จริงๆ นี่นะครับ สวยงามฮะ อ๋อ แล้วก็ข้างในนะครับ จะมีแถมสติกเกอร์ แล้วก็ผ้าบัฟให้นะครับ สวยงามแจ๋วเลย โอเคครับ เราไปลุยกันอีกสีหนึ่งเลยฮะ ต่อเลยฮะ ต่ออีกสีหนึ่งเลยปึ๊บ นี่สีเนี้ยผมชอบสุดเลยสีเนี้ย ไม่รู้เป็นไร เนี่ยครับ งดงามมาก นี่นะครับ สวยงาม ใส่คลาสสิกนะ จัดได้เลยครับตัวนี้ พันเก้าร้อยเก้าสิบ โอ้โห ถูกมาก โอเคครับ เรามาลองดู ตัวนี้คือไซส์ L นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองไซส์ L หัวผมคือ ห้าสิบเก้า หกสิบ นะ เป็นมาตรฐาน standard นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะว่าเป็นยังไงบ้าง มา L เป็นอย่างไร อย่าลืมนะฮะ ทุกครั้งต้องใส่โม่งด้วย โม่งก็มีจำหน่ายนะครับ ของ โดกี้วิงกี้ Less Edition ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ นี่ไซส์ L โอ้ยอยากใส่มากเลย อ่าระบบล็อกนะครับ เป็นแบบตัว Grip Lock Quick Release ใช้งานง่ายมากนะครับผม ข้างหน้ามีรูระบายอากาศ คือช่องระบายอากาศตรงนี้ แล้วก็อันนี้อีก ห้า จุดนะฮะ โอ้ย ตรงนี้นะครับ ลืมบอกไปเลย สามารถเปิดปิดช่องลมได้ครับ อ่านี่ ผมมาให้ดู ข้างในเห็นไหมฮะ ในจุดตรงนี้ เนี่ยฮะ มันสามารถเลื่อนเปิดปิดช่องลมได้ โอเค ครับ ลุยฮะ ฮึบ โอ้โห เฟี้ยวฟ้าว ตัวนี้ L นะครับ พอดีฮะ แนะนำว่าเพื่อนๆที่ใส่ L อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ตรงไซส์ครับ นี่ ตรงไซส์ครับ L ตรงไซส์เป๊ะเลย โอเค เดี๋ยวเรามาลอง feeling ของตัวสี shield ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างอ่าและอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ในเรื่องของการล็อก shield ก็จะมีแป๊กล็อก shield ให้นะ ตัวนี้ แป๊กล็อก shield ตัวนี้ กดมา เนี่ยฮะแป๊กล็อก shield ฟึบแล้วเขาก็จะล็อกตรงนี้ เป็นกระดุมล็อกนะฮะ อ่ะแล้วก็ล็อกไปเลย ปึ๊บสี shield นะครับ มาดูกัน นี่คือสี shield feeling นะฮะ ก็ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้คือ shield ติดหมวกที่เป็นประหลอดรุ้งกับประหลอดทองนะที่ติดมาให้นะ นี่คือสี shield หนึ่งอัน เสร็จปั๊บเราไปที่สีนี้เลยครับ สี shield ที่แถมให้เป็นอ่า light smoke นะครับ นี่มา ให้ดูชิลตัวนี้ แกะเลยใหม่ๆเราต้องแกะให้ดูเลยนะฮะ นี่ครับ Light Smoke ก็จะใส่สบายตาครับโอ้ย ของแถมนี่อึบเลย นี่นะฮะอันนี้คือ Light Smoke นี่ สวยฮะกลางวันใส่ได้กลางคืนใส่ได้ครับสบายมากเรามาถึงจุดสำคัญของเราก็คือในเรื่องของการถอดนวมซักกันดีกว่ามา นี่นะครับเขาบอกอ่าตัวนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับคนที่ใส่แว่นกันแดดนะครับหรือใส่แว่นสายตาสามารถใส่ได้เพราะว่าตัวนี้รองรับการใส่แว่นสายตานะครับ อ่าดูครับวิธีการถอดเป็นยังไงบ้างอ๋อถอดง่ายครับมันจะเป็นตัว เป็นตัว หยิบอ่าเป็นแป๊กกระดุมล็อกจริงๆง่ายมากอันนี้ชิ้นที่หนึ่งนะฮะเรียบร้อยไปแล้วครับชิ้นที่สอง แกะมาเลยเนี่ยตามผมมาเลยฮะ นี่ครับชิ้นที่สองเรียบร้อยครับไปแล้วครับชิ้นที่สอง ไปแล้วครับเรียบร้อย แกะเรียบร้อยครับ เรียบร้อย มาฮะมาตามกันไปเรื่อยๆเลย ชิ้นที่สามโห ง่ายมากชิ้นที่สามก็จะเป็นไอ้ตรงตรงคอนี่ฮะมันก็จะเป็นกระดุมอย่างเงี้ยฮะท้ายทอยครับไอ้ชิ้นบนนะเราก็แกะออกมาได้เลย นี่เรียบร้อยครับคืองานดีมากครับผมบอกเลยกับราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทเนี่ยผมว่างานยังเนี้ยบสุดๆอ่าชิ้นที่สี่เป็นชิ้นเขาเรียกว่า รองปิดตรงคอเนี่ยครับก็ถอดออกมาธรรมดา เรียบร้อยฮะ ทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับเรียบร้อยฮะภายใน ภายในเป็นแบบนี้ นะฮะ ตัวนี้จะสามารถรองรับการติดตั้ง BLUETOOTH ได้ด้วยนะครับผมเพราะว่ามีเว้าหูฟังมาให้นี่เห็นไหม ตรงนี้ นี่นะฮะตรงนี้นะอ่าเว้าค่อนข้างลึกเลยนะครับก็ใส่สบายสบายหายห่วงแน่นอนครับ โอเคฮะแล้วเราก็มาถึงในเรื่องของการถอดชิลกันแล้วแหละตอนนี้ ไหนๆทำแล้วเนาะก็เอาให้มันสุดไปเลยเพราะตัวนี้ผมค่อนข้างชอบมาก เป็นหมวกที่เป็นแบรนด์ของบ้านเรานะฮะ เป็นแบรนด์ของไทยเราที่ที่ดีมากๆแล้วก็ราคาไม่แพงเลยเรื่องถอดชิลผมว่าต้องใช้ไขควงนะตัวนี้ผมก็เลยเตรียมไขควงสี่แฉกผมก็เลยเตรียมไขควงสี่แฉกมาด้วยนะครับมาลุยกันเลย ถอดชิลเลย นี่ฮะเรียบร้อย ก็ถอดชิลแล้วหนึ่งอันนี้ ไขออกมา ไขออกมาเลย นี่เป็นน็อตอย่างนี้นะครับ วางฟับเขาให้อ๋ออันนี้มันจะเป็นเหมือนกับ เป็นแผ่นเหล็กเลยแหละจะเป็นเหล็กเลยแหละดีฮะดี งานดีมาก ต้องค่อยๆถอด ชื่อรุ่น Rocket นะครับ ID Rocket หาซื้อได้แล้วนะครับ ที่ร้าน 43motobike ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะฮะ ส่งฟรีทั่วประเทศครับ ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ โอเค นี่นะฮะ โอเค ที่ร้านก็รับประกันเป็น warranty แน่นอนครับ มี warranty ตลอด มีปัญหา จัดการให้ไม่ต้องห่วงครับ ไม่ปล่อยลูกค้าโบยบินแน่นอน โอเคครับ เรียบร้อยแล้วฮะ เราถอดออกมาแล้วง่ายมากครับ ถอดปรับเข้าให้นี่นะฮะ ผมถอดมาแล้วนะ เรียบร้อย ขออนุญาตวางก่อน ปึ๊บ วางไป โอเคครับ บ๊ายบาย